สวัสดีครับ ผมพี่หมี Luckybear นะครับ เดี๋ยวจะช่วงคริสต์มาสแล้วก็ช่วงปีใหม่แล้วนะครับ พี่หมีก็เลยใส่หมวกคริสต์มาสมารอฮี ครับ วันนี้พี่หมีจะพามาแนะนำการลงดัน multi raid 8 คนนะครับ ตัวละครที่พี่หมีใช้ก็จะเป็นเซอินแดงนะครับ เพราะว่าพี่หมีคิดว่าถ้าเป็นลง raid multi 8 คนเนี่ยเซอินแดงน่าจะแรงสุดแล้วครับ เซตนี่ใส่เป็นเซต critical ประดับ2ข้างอ่ะพี่หมีใส่เป็นเซตคีแต่ว่าประดับกลางเนี่ยอันนี้พี่หมีจะใส่เป็นตี2ทีเนี่ยครับเร่ง ultimate ซึ่งทำให้ ultimate เรายิ่งไว damage เราก็ยิ่งเร็วนะครับ นี่ครับศักยภาพพี่หมีโจมตีเต็มป้องกันกับเลือดเลเวล13ครับเหลือแค่นิดเดียว ศักยภาพเนี่ยแทบทุกเลเวลเนี่ยถ้าเกิดเป็นเซอินแดงนะ ถ้าเกิดเป็นตีบอสเนี่ยพี่หมีจะเอาข้างบนเกือบหมดเลยครับจะมีแค่เลเวล85ซึ่งมันเป็น drop ในแผนที่สมบัติซึ่งมันไม่เกี่ยวกับตัวนี้ ครับเพื่อนๆสามารถปรับเปลี่ยนใช้ mastery ตามพี่หมีได้เลยนะครับ เรามาเริ่มลงกันเลยดีกว่านะครับ โดยตัวละคร key เนี่ยครับที่ต้องมีเลยจริงๆ3ตัวคือคารินครับข้างยิ่งคารินถึงเนี่ยเพื่อนตายกันหมด7คนคารินก็สามารถชุบมาได้เพราะนั้นคารินเนี่ยห้ามตายเรียกว่า the แบก ต่อไปหมิงฟ้าครับหมิงฟ้าเนี่ยเรามา skill ขัดบอสแล้วก็ตัวที่3จำเป็นคือรูดี้ครับเอามาเปิดเกาะ ulti ตอนที่บอส AOE ลงมาตรงพื้นเยอะๆซึ่งบางคนอ่ะอาจจะพลาดตายได้ซึ่งผมเห็นเนี่ยทุกรอบต้องมีคนตายประจำ เพราะมันหลบค่อนข้างยากครับพื้นที่ในการหลบมันน้อยเดี๋ยวเป็นยังไงเรามาตีบอสมาลองดูกันนะครับ เริ่มมาก็ตีบอสเลยครับผมรีบทำ damage ครับ แต่ว่าไซอินแดงเนี่ยตอนแรกเนี่ยถ้าเกิดเทียบกับโคแดงเนี่ย damage อาจจะยังเบากว่าโคแดงเพราะว่าเราต้องตีแตกตีให้ติด stack ก่อนถ้าเรา10 stack เมื่อไหร่เนี่ยอันนี้เราแรงกว่าโคแดงอันนี้พูดถึงถ้าเราของ พลังต่อสู้พอกันนะครับ เรียกได้ว่าน้องเซอินแดงนี่ต้องเร่งเครื่องก่อน <laughs> เราก็ตีไปครับผมเนี่ยข้อควรระวังคือเวลาบอสใช้ skill เนี่ยเราต้องพยายามหลบให้ได้พวกตัวตีใกล้จะลำบากนิดนึงครับเพราะว่าต้องหาช่องอันนี้ครับ skill 2 wave ของบอสเนี่ยเราต้องมาเดินอยู่ตรง wave 2ก่อนแล้วก็เข้ามา wave 1จะไม่โดนข้อควรระวังก็คือห้ามโดนนะครับแรงมากขนาดผมว่าผมอัดเยอะแล้วนะ ยังโดนดอกเดียวตายเลย skill ตะกี้ skill ทางยาวเนี่ยอันนี้ไม่แรงเท่าตะกี้ครับแต่ว่าก็ไม่ควรโดนอย่างถ้าอย่างเป็นตัวตีใกล้เราก็ต้องหาช่องเข้าไปตีบอสต่อด้วยเพื่อจะได้สร้าง damage อย่างต่อเนื่องนะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวตีไกลอย่างโคแดงอย่างเงี้ย มันอ้อลาวมันยิงตรงไหนก็ได้เนี่ยครับเวลาบอสใช้ ulti ให้ใช้หมิงฟ้าเนี่ยเข้าไปขัด แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆลงไปอย่างเงี้ยไม่มีคนใช้หมิงฟ้าก็ให้ทุกคนนะครับวิ่งมาหลบอยู่ข้างหลังบอสนะเราจะสร้าง damage ฟรีๆได้ เห็นไหมครับไม่ยากเลยตอนนี้บอสก็เลือดลดลงไปเหลือ 50% แล้วนะครับ Ulti มาปุ้ง 202,000 คูณ 4 ก็เป็น 808,000 แล้วก็ 403,000 ulti บอสทีตอนนี้เซอินแดง ของพี่หมีตอนนี้ประมาณ 1,400,000 เลยนะครับ ตอนนี้แหละ เนี่ยแหละครับที่ผมบอกเวลาบอสใช้ LE มันจะลงสุ่มมั่ว อันนี้คือโดนไม่ได้เลยครับโดนคือตายเลยเห็นไหมมีเพื่อนพลาดตายเรียบร้อยแล้วเนี่ยถ้าเกิดเรามีรูดี้ที่เป็นเนี่ยเขาจะเปิด ulti ตอนนี้ครับเปิดเกาะสร้างทุกคนแล้วทีนี้ทุกคนก็จะไม่ตายปลอดภัยหลายห่วงฮิว ฮิ ทีนี้เราก็กลับมานวดบอสเหมือนเดิมนะครับ ตีบอสไปเลยครับตอนนี้บอสเหลือ 30% แล้วเนี่ยครับจะมีดาบมาให้เรากดเนี่ยล็อกเป้าแล้วกดเนี่ยที่เป็นอักษรสีเขียวแค่นี้ครับมันจะเป็นดาบจริง ข้อควรระวังถ้าเกิดเพื่อนๆยัง damage น้อยอยู่อย่างเงี้ยให้เราอ่ะ เก็บ ulti ไว้แล้วรอมาใช้กระดาบที่เป็นสีเขียวอะครับเวลาเราล็อกนั่นคือดาบจริง ถ้าเราไม่จัดการดาบจริงเนี่ยเดี๋ยวพอบอสเรียกดาบกลับไปเนี่ยมันลงมาเนี่ยคือตายหมดเลยครับแรงมาก พอบอสลงมาแล้วก็ตีแล้วก็นวดไปเหมือนเดิมนะครับ เราก็ตีบอสกันไปต่อนะครับตอนนี้บอสเหลือแค่ หลัก 10% แล้วนะครับใกล้ตายแล้วเห็นไหมครับถ้าเรามีเชฟ้าเนี่ยน้องเล่น ulti เนี่ยทุกคนจะได้7คนซึ่งมันดีมาก เหมือนกดแค่คนเดียวแต่ได้7คนนะครับกด1ได้7อ่ะสุดยอดเนี่ยครับพอบอสAOE 2ชั้นเนี่ยเราก็ต้องพยายามหลบเหมือนเดิมนะครับอย่าประมาทเรียบร้อยบอสตายแล้วครับผมดูแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมครับ damage พี่หมี ว้าว damage พี่หมีแปมดักหนึ่งเลยเกือบ10โอ้โหเกือบ10 ล้านเลยนะเนี่ย พี่หมีได้ของแดงด้วยดีใจจังเลยฮีฮี เป็นหมีเป็นปื้มหมีเป็นปื้มฮี ก็จบกันไปแล้วนะครับกับดัน multi boss 8 คนนะครับ ดูแล้วไม่ยากเลยใช่ไหมครับ คือถ้าเพื่อนๆคนไหนลงแล้วไม่ผ่านก็สามารถ add พี่หมีมาได้นะครับ Luckybear แล้วก็อัดซิปบอกในเกมก็ได้ครับ เดี๋ยวพี่หมีช่วยผ่านนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็ช่วงนี้หน้าหนาวอย่าลืมใส่เสื้อหนาวทุกคนนะครับ อากาศหนาวมากเลยพี่หมียังปิดแอร์เลยเนี่ย เนี่ยใส่หมวกคริสต์มาส เพิ่มความน่ารักเลย ครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับกราบขอบพระคุณมากนะครับ โอ้แต่ว่าถ้าไม่กดติดตามเนี่ยหมีเศร้านะ มีเสียใจยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ติชมได้ มีอะไรก็บอกได้นะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ สวัสดีนะครับ